ในช่วง Ask Adam นะคะ จะเป็นช่วงที่สู้ชิงและอาจารย์อดัมจะมาตอบคำถามภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมทางบ้านได้ส่งเข้ามานะคะ ว่าข้องใจเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษตรงไหน อาจารย์อดัมก็จะมาตอบให้หายข้องใจกันในช่วงนี้นี่แหละค่ะ
ถูกต้องนะครับ
คำถามข้อแรกค่ะอาจารย์อดัมข้อแรกนะคะ จะเป็นคำถามจากคุณเฟิร์นธนพร ซึ่งถามมาว่ารักนวลสงวนตัวในภาษาไทยนะคะ จะตรงกับคำพูดว่าอะไรในภาษาอังกฤษค่ะอาจารย์อดัม
จริงๆ แล้วมีการพูด สอง แบบนะครับ ถ้าอยากจะพูดเป็นกริยานะครับ ก็ใช้คำว่า
ค่ะ
to reserve นะครับ ที่ลงท้ายด้วย v นะครับ for fun reserve yourself นะครับ to reserve yourself โดยที่ reserve เป็นกริยานะครับ
อืม
หรือถ้าอยากจะเจาะจงว่า reserve yourself เพราะอะไรหรือเพื่ออะไรก็อาจจะบอกว่า I'm reserving myself for marriage นะครับสำหรับ
ค่ะ ไปจนถึงวันแต่งงานค่ะคำว่า
การแต่งงาน
reserve ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นคำเดียวกับที่ใช้เวลาจองโต๊ะในร้านอาหารอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อ่าถูกต้องนะครับ to reserve uh, a hotel room or to reserve a table at a restaurant
อืม
เหมือนกันนะครับ เหมือนเราจะให้คนอื่นจองตัวไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันมันหมายถึงว่าอ่ารักนวลสงวนตัวได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกคำหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะใช้คุณศัพท์นะครับ ก็เติม d ตอนท้ายเป็นอ่า to be reserved นะครับ เดี๋ยวอดัมยกตัวอย่างประโยคนะครับ
ค่ะ
เช่น uh, traditional Thai women นะครับ โดยที่คำว่า tradition ก็คือประเพณีนะครับ เติม al กลายเป็นคุณศัพท์นะครับ ที่ขยายความให้กับผู้หญิงไทยนะครับ Thai women traditional Thai women ก็จะแปลว่าผู้หญิงไทยที่รักษาประเพณีนะฮะ uh, reserve themselves for marriage อันนั้นกริยานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหันมาใช้ reserved จะบอกว่า traditional Thai women are reserved นะครับ
อืม อืมพูดสั้นๆเป็นคำขยายเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะอาจารย์อดัมบอกว่าสามารถเติมว่าจะเอ่อรักนวลสงวนตัวไปจนถึงวันแต่งงานก็ใช้คำว่า
ใช่ครับ
for marriage ถ้าสมมุติว่าจะบอกว่า for เอ่อ the right one หรือว่าอะไรแบบนี้จะได้
อ๋อ the right คนที่ใช่ใช่ไหม Mister Right, the right one, Miss Right, Missus Right ได้หมดนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
อารักนวลสงวนตัวไว้สำหรับคนนี้หรือให้คนนี้อะไรเงี้ยที่เป็นคนที่ใช่นะครับ Mister Right or the right one นะครับ
ค่ะหรืออาจจะเป็น Mister Right here หรือว่า Mister Right now ก็อ่า
right now อันนั้น
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือวิธีการที่จะพูดว่ารักนวลสงวนตัวในภาษาอังกฤษค่ะคำถามข้อต่อไปค่ะเป็นคำถามที่มาจากทางหน้า Twitter ซึ่งติด แฮชแท็ก มาด้วยค่ะอาจารย์อดัมว่า Ask Adam ทำตามกฎเกณฑ์นะคะ
ดีเยี่ยม สุดยอด
คุณกุ๊กไก่ค่ะถามมาว่าคำว่าสมน้ำหน้าภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงดีคะ
<laughs> พูดแล้วสะใจมากดูสีหน้าของสู้จริง
ดิฉันแค่พยายามจะทำให้มันดูสมจริงสมจังเฉยๆไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวใดๆมาเกี่ยวข้องอะค่ะสมน้ำหน้าพูดยังไงคะ
สมน้ำหน้า <laughs> เหรอเหรอ ก็ถ้าอยากจะซ้ำเติมเพื่อนแบบนี้ก็พูดว่า in your face นะครับ
อืม
in your face อันนี้
ตรงๆเลย
อันนี้ตรงๆนะครับ in your face ก็
ค่ะ
ไม่ได้ถือว่าหยาบคายแค่แรงนิดหน่อยครับ
ค่ะ ยิ่งมีการชี้หน้าเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่นิดหน่อยนะ
ใช่
คะ
in your face โดนต่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ อันนั้นวิธีที่หนึ่งที่จะพูดได้
ก็มีอีก สอง วิธีนะครับ ก็คือที่มันจะอาจจะโบราณนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็คือ uh, it serves you right นะครับ it serves you right หรือว่าตัดคำว่า it ออกไปเหลือแต่ serves you right ที่สำคัญนะครับ serves จะลงท้ายด้วย v แล้วก็ s นะครับ
ค่ะ
vol ฟันตามด้วย s ในที่นี้จะกลายเป็น z o ก็คือ z นะครับ เพราะว่า v ส่งผลให้กับ s ให้มันก้องเหมือนกันนะครับ serves serves you right สมน้ำหน้า
อ่า อีกวิธีหนึ่ง <laughs> เราอินเกี่ยวกับคำถามนี้มาก
กำลังสะใจด้วยนะครับ <laughs> แล้วที่ใช้บ่อยที่สุดในปัจจุบันในความคิดเห็นของอดัมก็คือคำพูดที่ว่า that's what you get
ค่ะ
that's what you get นะครับ ถ้าอยากจะเจาะจงว่าสมน้ำหน้าเพราะอะไรนะครับ ก็บอกว่า that's what you get ตามด้วย for that's what you get for แล้วก็บอกเหตุผลนะครับที่เขาต้องถูกสมน้ำหน้านะครับเช่น
อืมค่ะ
that's what you get for not studying สมมุติเพื่อนสอบตกแล้วก็มาบ่นนะฮะบอกว่า
ค่ะ
oh I failed my test
สอบตก อืม
<laughs> บอกว่า that's what you get for not studying สมน้ำหน้าไม่ได้เตรียมไม่ได้อ่านหนังสือเตรียมสอบเองอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ปลอบจงปลอบใจไม่ต้องนะคะ สมน้ำหน้าอย่างเดียว
<laughs> ใช่สอนบทเรียนตีสอนนี่ครับ
for ค่ะ อ่า ก็น่าจะเป็นการ เอ่อ พูดถึงการสมน้ำหน้าในทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ มีแบบที่อาจารย์อดัมแนะนำอันสุดท้ายก็คือสามารถจะบอกเหตุผลได้ด้วยว่าทำไมต้องถูกสมน้ำหน้า กรณีของพวกเราสองคนนะคะ ก็คือ that's what we get for being too awesome
Yeah
<laughs> นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ต่อกันที่คำถามข้อนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะถามค่ะอาจารย์อดัม อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนค่ะว่าตอนที่ซูชิงเนี่ยไปอเมริกาแล้วไปเข้าห้องน้ำ
หยุดไม่อยากฟังแล้ว
เอานิดนึง อ่ะสัญญาสัญญาว่าไม่บอกรายละเอียดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้น <laughs> แต่ว่าพอหลังจากที่
<laughs> โอเค
เอ่อ ทุกอย่างเสร็จสิ้น มองซ้ายมองขวามันไม่เจอสายที่เป็นสายยางเอาไว้ฉีดทำความสะอาด แต่มันเจอแค่กระดาษทิชชู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมท่านนี้ก็สงสัยแบืบเดียวกันก็เลยถามว่า
อ ม
เอ่อ ที่ล้างก้นหรือว่าที่ฉีดก้นที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร แล้วดิฉันก็สงสัยว่าประเทศคุณน่ะไม่มีหรือไงคะ
ก็บางคนก็มีนะครับ เช่นบ้านของอดัมก็มีนะครับ แต่ก่อนที่อดัมจะมาเรียนรู้วิธีทำความสะอาดเอ่อก้นที่เมืองไทยบ้านของอดัมบ้านของพ่อแม่ของอดัมไม่มีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้กระดาษชำระอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
พออดัมมาอยู่ประเทศไทยสักพักหนึ่งแล้วก็ตระหนักถึงความไม่สะอาดของตรงนั้นนะครับ หลังจากที่เราจะปลดทุกข์แล้วก็น่าจะใช้น้ำในการทำความสะอาดนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าดังนั้นอดัมก็โทรไปบอกพ่อแม่นะครับว่าจริง ๆ แล้วเราต้องติดตั้งที่บ้านนะ เป็นอย่างนี้อย่างนั้นมันดีกว่านะครับ
อืม
คนไทยโอ้โหเก่งมากนะครับ ขอบคุณมากคนไทยที่สอนวิธีทำความสะอาดให้อดัมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เราดีใจ
เดี๋ยวถ้าเป็นคำคำว่าสายฉีดก้นในภาษาอังกฤษอาจจะแปลตรงตัวว่า a butt sprayer ถ้าแบบนึกคำไม่ออก a butt sprayer ซึ่งคำว่า spray แปลว่าฉีดนะครับ แล้วเติม
ค่ะ
er ก็กลายเป็นคำนามนะครับ a butt sprayer อันนี้แปลตรงตัวแบบสายฉีดก้นนั่นแหละนะครับ แต่ก็มีคำเฉพาะนะครับที่อ่าชาวอเมริกันอ่าจริงๆ
อืม
คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นชาวอเมริกันชาวอังกฤษก็ยืมมาใช้จากภาษาฝรั่งเศสนะครับก็คือคำว่า
ค่ะ
B I D E T bidet นะครับ โดยที่ตัว T ไม่ออกเสียงตอนท้ายนะครับ bidet นะครับ bidet เอ่อเหมือนคำว่า buffet นะครับ ที่แปลว่าบุฟเฟ่นะครับอ่า B U F F E T ตัว T ไม่ออกเสียงนะครับ
ค่ะ
buffet เหมือนคำว่า bidet นะครับ
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงคำนี้นะคะ ก็ทำให้เอ่อนึกถึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางไปอย่างประเทศอเมริกาเนี่ย ต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะเจอแค่กระดาษทิชชู่อย่างเดียว
ใช่ครับ อดัมก็แนะนำให้ไปซื้อพวกกระดาษชำระที่เปียกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แบบเขาเรียกว่า wet wipes นะครับ จะได้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเจอกับอ่าห้องน้ำที่ไม่มีสายฉีดก้นนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ หรือว่าฝึกใช้ไว้ดีๆก่อนไปนะคะ คุณผู้ชมก็ได้ทราบวิธีการที่จะเรียกสายฉีดก้นหรือว่าสายชำระความเอ่อล้างก้นแล้วนะคะ สาเหตุที่สำคัญที่ต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าเวลาไปและต้องการที่จะไปหาซื้อ จะได้บอกกับพนักงานถูกค่ะว่าอยากได้ bidet ค่ะ ปิดท้ายกันที่คำถามที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงเช่นเคยค่ะอาจารย์อดัม เราจะมาดูคำถามนี้นะคะ จากคุณพงษ์ชัยยุทธค่ะ ถามมาว่าเวลาที่เรานำประธานค่ะอาจารย์อดัมมาบวกเข้ากับ will would แล้วก็ have แล้วก็อยู่ในรูปตัวย่อต่างๆ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยออกเสียงอย่างไรถึงจะถูกต้องคะ
เดี๋ยวอดัมจะมาออกเสียงให้ฟังนะครับ พูดตามอดัมด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีละคำนะครับ เริ่มจาก I นะครับเอ่อผสมกับ will นะครับ กลายเป็น I'll นะครับ I will I'll you will you'll
ค่ะ
we will we'll จริงๆ wheel ในที่นี้พ้องเสียงกับคำว่าล้อนะครับ ล้อเอ่อ W H E E L wheel นะครับ
อืมค่ะ
they will they'll อย่าลืมนะครับ th แบบก้องนะครับ แลบลิ้นออกมา they'll ลงท้ายด้วย l ด้วย they'll นะครับ จะสังเกตว่าแต่ละคำก็จะใช้ apostrophe มาแทนที่อ่า W I นะครับ เหลือแต่ L L ตอนท้ายนะครับ ต่อไปนะครับ he will heel heel พ้องเสียงกับคำว่า
Heel
H E E L ซึ่งแปลว่าส้นเท้านะครับ
ซึ่งแปลว่าส้นเท้าจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับอย่าไปด่าเพื่อนนะ
<laughs> ไม่ใช่คำด่า <laughs>
<laughs> ต่อไป she'll นะครับ she will she'll นะครับ สุดท้าย it will it'll นะครับ มาเปลี่ยนคำว่า will เป็นคำว่า would นะครับ would เช่น
ค่ะ
I would I'd ลงท้ายด้วยดอเด็กเบาๆนะครับ I'd
อืม
I'd นะครับ you would You'd นะครับ We would, we'd พ้องเสียงกับ W E E D
ค่ะ
we'd นะครับ They would, they'd นะครับ He would, he'd นะครับ he'd. She would, she'd แล้วก็ it would, it'd it'd สุดท้ายมาผสมกับคำว่า have นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง have ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้ have ในความหมายว่ามีก็ย่อไม่ได้ เช่น I have a dog ก็คือฉันมีหมานะครับ
อื ม
ก็พูดไม่ได้ว่า
ค่ะ F
I've a dog
เออไม่ได้
ไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
พูดได้แต่มันมันโบราณนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้
ไม่แนะนำให้ใช้
ใช่ใช่ นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะพูดแบบว่าเอ่อเคยกินอาหารจีนมาก่อนอะไรเงี้ยก็ I have eaten Chinese food before นะครับ โดยที่ I have กลายเป็น I've ได้นะครับ I've
ค่ะ
นะครับ You have, you've นะครับ We have, we've. They have, they've แต่ละคำก็จะเหลือแต่ ve นะครับ ก็คือเสียงฟอฟันฟอฝา เพิ่มเสียงก้องที่ลำคอนะครับ I've, we've, you've, they have, they've, they've. He has ถ้าเป็น he, she, it พูด have ไม่ได้มันจะเปลี่ยนเป็น has นะครับ
ค่ะ
เหลือแต่ he's นะครับ he's แล้วก็ she's แล้วก็ it's นะครับ
คราวนี้ฉันเริ่มจะใจลอยแล้วค่ะ เพราะว่า <laughs> เยอะมากค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เยอะไหม
ถ้าในเบื้องต้นคุณผู้ชมยังจำไม่ได้ว่าออกเสียงแบบไหนให้ถูกต้องเริ่มจากการพูดคำเต็มๆก่อนได้ไหมคะอาจารย์อดัม
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ
ใช่เหมือนอดัมฝึกภาษาไทยใหม่ๆอดัมก็ไม่ได้พูดว่าเป็นไงมั่งอดัมพูดว่าเป็นอย่างไรบ้างอื้อหือ
ค่ะ แต่ถ้าพูดแบบที่อาจารย์อดัมสอนเมื่อกี้ได้ก็จะดูเหมือนกับเป็นเจ้าของภาษามากขึ้น ก็ฝึกบ่อยๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ
ใช่
ดู The Breakdown บ่อยๆค่ะ หมดเวลาสำหรับช่วง Ask Adam ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังมีคำถามที่ค้างคาใจเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง สามารถมาถามอาจารย์อดัมได้ค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อดัมเบรกดาวน์ นะคะ รวมไปถึงสามารถทวิตมาได้ที่ at ajarnadam แล้วก็ติด แฮชแท็ก มาด้วยค่ะว่า Ask Adam ค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยที่แสนดีของอดัมที่มาช่วยเป็นประจำทุกสัปดาห์
อ๋อ
Thank you so much for all of your help.
ยินดีมากค่ะ และหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ได้ฟัง Your Sad Story เรื่องเศร้าๆ เกี่ยวกับวิธีการล้างก้นแล้วก็อยากจะออกไปกว้านซื้อ bidet ให้หมดทั้งท้องตลาด แล้วส่งไปให้เพื่อนคุณที่อเมริกาค่ะ
อ๋อเพื่อนของอดัมที่อเมริกาจะดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้อะไรที่ดีๆ อย่างนี้นะครับ
<laughs> ฉันจะเก็บเงินกับคุณนั่นแหละค่ะ
<laughs> ได้เลยครับเรายินดีนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้า Viral Breakout.